อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากเลยสำหรับผู้จัดการและหัวหน้างานที่จะต้องจัดการให้เกิดขึ้นกับลูกน้องเลยก็คือเรื่อง engagement นะครับ สังเกตดูได้เลยว่าหลาย ๆ องค์กรเนี่ยจะพูดถึงกันมากคือเรื่องของความผูกพันต่อองค์กรเนี่ยเป็นสิ่งที่ผู้บริหารระดับสูงเป็นสิ่งที่องค์กรต่างๆเนี่ยอยากจะให้เกิดขึ้น เพราะอะไรล่ะครับทำให้ engagement ได้รับความสนใจที่อยากจะคุยอย่างมาก แล้วมันมีเรื่องใดบ้างที่เราจะต้องทำนะครับ ผมเชื่อมั่นว่าทุกคนจะเห็นพ้องต้องกันว่า เรื่องของการที่จะทำให้พนักงานมีความผูกพันต่อองค์กร หรือว่าความผูกพันต่องานที่เขารับผิดชอบเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก แต่ว่าความผูกพันต่อองค์กรมันคืออะไรครับ เจ้าความผูกพันต่อองค์กรหรือที่เรียกว่า employee engagement เนี่ยมันส่งผลดีอย่างไรต่อองค์กรจึงเป็นเรื่องที่องค์กรต่างๆ อยากจะให้เกิดกับพนักงานกันอย่างมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังกันในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับ ความผูกพันต่อองค์กรเนี่ยมันคือความรู้สึกทางบวกเนาะที่พนักงานคนหนึ่งมีต่องาน มีความรู้สึกว่าเออเขาสามารถทำงานได้ งานมันมีคุณค่ามีความสำคัญ และไอ้ความผูกพันต่อองค์กรเนี่ยมันจะส่งผลอย่างมากเลยครับ ที่จะทำให้ผลิตภาพขององค์กรเพิ่มมากขึ้น ลดอัตราการลาออกของพนักงาน โอกาสที่องค์กรจะได้ผลกำไรตอบแทนเพิ่มมากขึ้น การขาดงานของพนักงานลดลง พนักงานทำงานอยู่กับองค์กรยาวนานขึ้น แล้วแล้วก็เพิ่มความพึงพอใจของลูกค้านำไปสู่การซื้อซ้ำนำไปสู่รายได้ผลประกอบการขององค์กรต่อไปอีก ความผูกพันต่อองค์กรเนี่ยมีประโยชน์หลายอย่างมากมายเลยครับ ที่องค์กรต่างๆ เองก็พยายามที่จะวัด ก็พยายามที่จะประเมิน แล้วก็พยายามที่จะหาแนวทาง มาลงมือทำเพื่อทำให้เกิดความผูกพันเกิดขึ้นกับพนักงานให้ได้นะครับ ความผูกพันต่อองค์กรเนี่ยสะท้อนออกมาสัก สาม อย่าง อย่างแรกเลยคือเขาพูดถึงองค์กรในทางบวก อย่างที่ สอง คือเขายังคงทำงานกับองค์กรต่อไปครับ และอย่างที่ สาม คือมีใจทุ่มเทมุ่งมั่นในการทำงานกับองค์กร แน่นอนครับ การที่เขามี สาม สิ่งเนี่ยเราเรียกว่า สาม เอส คือ Say Stay แล้วก็ Strive เนี่ยนะครับ มันจะส่งผลอย่างมากมายในเรื่องต่างๆ เช่น พนักงานยังคงทำงานกับองค์กรต่อไป พนักงานก็สามารถธำรงรักษาคนได้ถูกไหมครับ ไม่ต้องเสียต้นทุนในการสรรหาว่าจ้างคนเข้ามาทดแทนใหม่ๆนะครับ ในทำนองหนึ่งพนักงานที่มีความตั้งใจในการทำงานดีเนี่ยก็จะสามารถสร้างผลิตภาพที่สูงขึ้นได้ให้กับองค์กรนะครับ พนักงานที่พูดถึงองค์กรในทางบวก พนักงานที่มีความตั้งใจที่จะทุ่มเทให้บริการทำงานกับลูกค้าเนี่ยนะฮะก็จะเพิ่มความพึงพอใจให้กับลูกค้าและความภักดีต่อองค์กร ในมุมของลูกค้าก็มีเพิ่มสูงมากขึ้น ส่งผลให้ผลประกอบการขององค์กรมันดีขึ้นเป็นลำดับนั่นเองนะครับ แต่อะไรเหรอครับที่เป็น driver หรือเป็นตัวขับเคลื่อนให้เกิด engagement ก็อยากให้ดู driver Engagement ของ Aon Hewitt นะครับซึ่งเป็นบริษัทที่ปรึกษาชั้นนำที่ให้คำปรึกษาในการพัฒนาองค์กรนะครับ Aon Hewitt ให้คำแนะนำว่าเวลาที่ท่านต้องการจะทำ Engagement หรือที่จะทำการสำรวจ Engagement เนี่ยนะครับท่านจะต้องสำรวจในมิติต่างๆให้ครบถ้วน สำรวจในเรื่องคนสำรวจในเรื่องงานสำรวจโอกาสการบริหารงานองค์กรคุณภาพชีวิตแล้วก็รางวัลสำรวจให้ครบถ้วนแล้วก็มาดูในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องว่าอันไหนมันต่ำกว่าค่า benchmark ที่ เราจะเทียบเคียงเช่น เราต้องการจะเทียบเคียงค่า engagement กับองค์กรแห่งหนึ่งซึ่งเป็นคู่แข่งของเราหรือเป็นองค์กรที่เรา benchmark ว่าเราอยากจะเป็นแบบนั้นเราอยากจะเป็น employer of choice เราอยากจะเป็นองค์กรที่ผู้สมัครงานพูดถึงเพื่อที่จะสร้างภาพลักษณ์ของตัวองค์กรสร้างภาพลักษณ์ของสินค้าที่ดีเกิดขึ้นนะครับดังนั้นการประเมิน engagement ในเรื่องต่างๆเหล่านี้จะทำให้เรารู้ว่าเราควรจะต้องโฟกัสในการทำเรื่องใดยกตัวอย่างเช่นนะครับว่า ถ้าประเมิน engagement driver ในส่วนของงานและ พบว่า ทรัพยากรที่ใช้ในการทำงานเนี่ยมีเพียงพอพนักงานรู้สึกดีพนักงานโอเคลักษณะงานที่ทำโอเคแต่ขั้นตอนในการทำงานมันเยอะกระบวนการในการทำงานมันเยอะสกอร์ตรงส่วนของตัวชี้วัดตรงส่วนนี้ต่ำเราก็จะได้นำไปปรับปรุงพัฒนาในเรื่องนั้นให้มันดีขึ้นเช่นอาจจะทำโปรเจกต์ในการลดขั้นตอนของการทำงาน แน่นอนครับคือการที่คนทำงานแบบคล่องตัวสะดวกมากขึ้นเนี่ยมันส่งผลในทางบวกเนาะเพื่อทำให้คนรู้สึกดีรู้สึกมีแรงจูงใจรู้สึกอยากที่จะทำงานนะครับโอกาสที่จะเกิดผลผลิตหรือว่า productivity อะไรดีๆออกมาก็เป็นไปได้ ในทำนองหนึ่งครับถ้าคนมีการเรียนรู้ที่ดี มีโอกาสในการเติบโตก้าวหน้าในอาชีพการงานนั่นก็เป็นอีกหัวข้อหนึ่งหรือเกณฑ์หนึ่งในการประเมิน engagement นะครับของ Aon Hewitt เนี่ยนะครับ พนักงานก็จะรู้สึกผูกพันกับองค์กรรู้สึกว่าเออในองค์กรนี้ดีนะเขาอยากทำงานด้วยเพราะว่ามันได้โอกาสที่จะเรียนรู้โอกาสที่จะเติบโตในอาชีพการงานนั่นเองนะครับ นี่คือสิ่งต่างๆที่องค์กรจะต้องทำแหละมีเยอะแยะมากมายนะครับแต่ไม่ใช่หมายถึงต้องทำทุกเรื่องบางเรื่องเราก็มีอยู่แล้วแต่บางเรื่องยังเรายังไม่ได้ทำ เราก็ไปปิดช่องว่างตรงนั้นเอานั่นเองนะฮะส่วนที่สำคัญมากเลยก็คือองค์กรต่างๆเนี่ยควรจะต้องเนาะกำหนดสิ่งที่เรียกว่าคุณค่าหลักขององค์กร มันคือเงื่อนไขสำคัญอันนึงที่ทำให้คนรักองค์กรเพราะคนจะรู้นะครับว่าองค์กรของเรามีลักษณะอย่างไรและโดยปกติแล้วเนี่ยนะฮะคุณค่าค่านิยมองค์กรต่างๆเหล่านี้ครับมันก็จะเป็นส่วนที่เราองค์กรต่างๆออกแบบขึ้นมาเพื่อให้มันสนับสนุนการบรรลุเป้าหมายวิสัยทัศน์พันธกิจมันเป็นส่วนที่บอกว่าเออเนี่ยเราจะพัฒนาบุคลากรของเราออกไปในแนวทางนี้นั่นแปลว่าเวลาจะจัดหลักสูตรฝึกอบรมพัฒนาเรื่องใดหรือจะให้ความสำคัญในเรื่องใดเนี่ยพนักงานจะรู้ได้อย่างชัดเจนเลยการที่พนักงานรู้เป้าหมายรู้ purpose หรือรู้จุดมุ่งหมายอย่างชัดเจนเนี่ยนะครับมันก็จะเกิดความรู้สึกดีเนาะไอ้ engagement มันก็จะเกิดขึ้นตามมาไม่ยากนักนะครับ แน่นอนครับเราอาจจะต้องคิดอ่านกันสักนิดนึงโดยเฉพาะ เอช อาร์ นะฮะอาจจะต้องคิดอ่านกันสักนิดนึงว่าเอ๊ะเราจะมีกิจกรรมอะไรดีไหมเพื่อที่จะสร้างความรู้สึกดีๆให้กับพนักงานนะครับเพราะว่าเรารู้แล้วว่า driver ที่สำคัญอันนึงคือพนักงานรู้สึกดีที่เป็นส่วนหนึ่งขององค์กรรู้สึกดีที่จะช่วยสร้างคุณค่าที่ดีๆส่งมอบให้กับลูกค้าดังนั้นถ้าเรารณรงค์หรือกระตุ้นให้เขามีพฤติกรรมอะไรบางอย่างให้มันสอดคล้องกับคุณลักษณะที่พึงประสงค์เช่นอ่ะเราติดสติกเกอร์นะให้กับพนักงานให้หัวหน้าหรือพนักงานคนไหนก็แล้วแต่ที่อยากจะแสดงความชื่นชม พนักงานคนอื่นๆก็เอาสติกเกอร์ไปแปะพนักงานที่ได้รับการชื่นชมถ้าไม่หัวกันนะฮะ ก็เอาสติกเกอร์เนี่ย มาแลกเป็นของรางวัลไม่ว่าจะเป็นบัตรดูหนังไม่ว่าจะเป็นบัตรนวดสปาอะไรต่างๆก็แล้วแต่จะเป็นรางวัลเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อแสดงความชื่นชมพนักงาน ไอ้ส่วนนี้เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้พนักงานรู้สึกว่าเออเนี่ยเออมันมีมันมีกิจกรรมที่ น่ารักมีกิจกรรมที่ช่วยสร้างบรรยากาศในการทำงานที่ดีๆ และอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมากที่จะช่วยสร้าง engagement ให้กับพนักงานคือกลุ่มผู้บริหารนี่แหละครับตามตัวอย่างนี้จะเห็นว่าองค์กรบอกไว้เลยครับว่าคนที่เป็นผู้บริหารขององค์กรเนี่ยจะต้องเป็นคนที่สามารถกำหนดเป้าหมายและมอบหมายงานที่สำคัญสำคัญให้กับลูกน้องได้จะต้องเติมความรู้อยู่อย่างสม่ำเสมอให้อิสระทางความคิดกับลูกน้อง ให้ลูกน้องได้ร่วมทีมในการทำงานหรือไปทำงานร่วมกับคนเก่งๆสร้างชื่อเสียงแล้วก็สร้างบรรยากาศในการทำงานที่ดีในทำนองหนึ่งในภาพรวมเนี่ยก็จะต้องมีสภาพแวดล้อมการทำงานที่ตอบโจทย์ มีค่าตอบแทนที่เหมาะสม มีโอกาสในการเติบโตก้าวหน้าเนี่ยนี่เป็นตัวอย่างที่ให้เห็นว่ามันจะต้องทำอะไรหลายๆสิ่งหลายอย่างครับหากต้องการให้พนักงานเกิด engagement กับองค์กรขึ้นมาและแน่นอนครับการที่มี engagement ที่ดีเนี่ยมันจะส่งผลเบื้องปลายต่อไปยังองค์กรนอกเหนือจากพนักงานจะได้ประโยชน์ และปฏิเสธไม่ได้ครับนั่นเป็นบทบาทที่สำคัญของเราครับในฐานะที่เราเป็น Line Manager หรือเป็นผู้บังคับบัญชาที่ต้องดูแลลูกน้องอย่างใกล้ชิดครับ